สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาแนะนำ ฟังก์ชันเกี่ยวกับระบบกุญแจของ BYD Atto ทรี นะครับ ว่าสามารถสั่งการทำอะไรได้บ้างนะครับ เริ่มตั้งแต่ด้านบนครับเป็นปุ่ม ล็อกรถนะครับ ครับ กระจกก็จะพับถ้าเรากดล็อกนะครับ ด้านต่อไปเป็นปลดล็อก ก็ปกติครับ แต่ถ้าสมมติว่าเราใช้วิธีการ กดปลดล็อกค้างไว้ครับ สังเกตที่กระจก ก็จะลงตาม ระยะเวลาที่เรากดปลดล็อกนะครับ ถ้าเรากดล็อก กระจกทั้งสี่บานก็จะขึ้นอัตโนมัตินะครับสำหรับในของ ล็อกและปลดล็อกนะครับ ต่อไป ปุ่มต่อมาครับเป็นการ double click นะครับ ถ้าเรากด double click สองครั้งครับ ประตูฝาท้ายก็จะเปิดนะครับ ถ้าเรากดสองครั้ง ประตูฝาท้ายก็จะปิดนะครับ ต่อไป ปุ่ม สัญลักษณ์ต่อไปครับ เป็นเกี่ยวกับการสตาร์ทเครื่องระยะไกลนะครับ ผมกดค้างนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ประมาณ สามถึงสี่ วินาทีครับ รถจะสตาร์ทติดนะครับ ในระยะที่เรามองเห็น เราสามารถกดสั่งสตาร์ทได้นะครับ สังเกตวิธีวิธีว่ารถติดแล้วคือดูจากกระจกมองข้างนะครับ ว่ามันกางออกแล้ว เพราะว่าตอนแรกเราล็อก ไว้กระจกมันจะหุบพับเข้านะครับ แต่ถ้าเราสตาร์ทรถติดสังเกตที่ไฟหน้าก็ได้ครับ หรือว่าที่กระจกมองข้างก็ได้ในถ้าเรามองระยะไกลเราสังเกตง่าย ๆนะครับ เบื้องต้นเราสามารถตั้งที่หน้าจอได้ครับว่าต้องการให้สตาร์ทเครื่องเปิดแอร์ไว้ ประมาณกี่นาที เราสามารถตั้งได้นะครับ แต่เบื้องต้น standard จะตั้งไว้แค่แค่สิบนาทีนะครับ ถ้าเรากดค้าง ค้างไว้ประมาณ สามถึงสี่ วินะครับ รถก็จะดับนะครับ ครับผมกระจกก็จะพับเข้าเหมือนเดิม ครับผมครับ แล้วพบกันคลิปต่อไปนะครับ